จะไปจะไปทางเขตสอง
ทางจีน
แต่ว่า
อ่ะ
คนที่ด่านนี้คือเป็นด่านของเขตสี่อยู่
อ๋อ
เป็นกองทัพของแบบด่านเขตสี่มา ตั้งอยู่แต่ว่ามันเป็นมันเป็นไปทางเขตสองนะคะ
อ่ะ เฮ้ยถึงแล้วมั้ง
นะ
ถึงแล้วปะ
อะไร
ยังไม่ถึงอ่ะ
ยังอันนี้คือด่านพม่า
มันไปได้ปะเขาให้ไปปะ
เปิด
<laughs> เสียวหัวจริงๆก็ไม่ได้สูงมากหรอกแต่เสียว อืด
คือเป็นอะไรอ่ะ ถึงเรียบร้อยนี่พระอาทิตย์ตกทางนี้
ว้าวสวยมากเลย สวยอ่ะ
นี่ก็เป็นด่านเราไม่สามารถข้ามไปฝั่งนู้นเลย
ไม่สามารถข้ามไปฝั่งนู้นได้นะ
ที่จริงอ่ะด่านมันไม่ใช่นี่หรอกเขาแบบตั้งแบบป้อมตรงนู้น
อุ้ย อ๋อ
แต่ว่านี่มันก็แบบเหมือนเขตของเขาหมู่บ้านที่อยู่ใกล้ๆนี่คือหมู่บ้านน้ำ
เออเออ
ที่อยู่ในเขตปกครองของเขาอะไรเงี้ยเออ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเค
แต่ว่าเส้นทางนี้ถ้าไปตรงๆมันก็จะไปเมืองแผน เห็นไหมพี่ฟองได้ไปกองสร้างใช่ไหม
เออกอกซัง
เออเนี่ยที่จริงอ่ะมันสามารถไปทางนี้มันต้องไปทางนี้อ่ะแต่ว่านั่นคือแบบเหมือนทางอ้อมไง
ใช่ ใช่ใช่
ทางอ้อมถนนแบบไม่ดีใช่ไหม
ใช่ไม่ดี
เออนั่นนั่นแหละนะคะที่จริงอ่ะ
อันนั้นคือที่เราไปส่งของเนาะ
อยาก เออที่จริงอ่ะอยากไปแบบว่า เมืองแผนก็คือไปได้ทางนี้เส้นทางดีๆแบบนี้เลยแต่ว่าอันนี้เขาปิดไว้เราก็เลยต้องไปทางนู้น
ไปทางนี้ นี่คือ อ่าไปทางนู้นแต่เข้าไม่ได้แค่ส่งของได้นะ
แทน ไม่ได้
อันนั้นคือทางอ้อม
มันก็มีแต่มันเป็นเป็นช่วงอ่ะ เมื่อที่ผ่านมานี่เขาเปิดนะเราไปได้เขามาได้แต่ว่าไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเกิดอะไรถึงปิดไปอีก
อืม อืมอืม
เขาส่งยังไม่ได้ไปเลย อ่า
ใช่ อันนี้แหละอันนี้คือเขตสองไปทางนี้ไปทางจีน
ไปทางเมืองแผนเมืองปอกปังซังเออ
ผ่านตรงนี้ไปทางเมืองแผนเมืองจีนอ่าปางซัง
เออ
ถ้าป้นนั่นกากับเป็นเมืองจีนนั่นน่ะเนาะ
เออมันก็แบบเหมือนเป็นขอบเขต
ใช่ เขต
ประเทศ พม่าไงเออถ้ามันออกไปมันก็ออกไปทางแบบจีนมันก็เหมือนถ้าขี้เหล็กไม่สายแบบเนี้ย
อ่าอ่าอ่า จีน อ่าอ่า
อ่าเหมือนแบบนี้
เออเออใช่ใช่ใช่ นี่แล้วก็
นี่ น้ำยางน้ำยางพามาดูน้ำยางนะคะ
น้ำยาง
น้ำยางเหรอ เมืองยางอะตรงนี้น้ำยางเมืองขืนเมืองเจงตุงก็ต้องมีน้ำขืนใช่ไหม
อ๋อ
เนี่ย
นี่คือน้ำยาง
โอ้ คือแบบงงอ่ะเมื่อก่อนนี่แบบใหญ่มากนะตอนนี้เล็ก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 ไป
เอาก็แบบ เออนี่น้ำยางก็คือเออ เนาะ
เออน้ำยางนั่นแหละ
เมื่อก่อนเนี่ยเออเมื่อก่อนยางก็เมื่อก่อนกว้างมาก
เมื่อก่อนกว้าง
ดูเขาทำสะพานไว้สิก็ดูออกแล้วประมาณเนี้ยแหละ น่าจะกว้างไปถึงนู่นเลยมั้งเนาะ
ใช่ใช่
เออ นี่น้ำยางนะคะดูไว้น้ำยางจะเป็นแบบนี้
ไม่ใช่อ่าน้ำขืนอยู่เชียงตุงนะคะเมืองยางก็มีน้ำยางนะคะ
ใช่ น้ำขืนก็คืนอืม
เมื่อก่อน แล้วก็อันนี้คือเป็นที่ที่มาซักเสื้อผ้าด้วยนะเมื่อก่อนอะ
อ๋อ
มาซักเสื้อผ้าแล้วตอนแต่ตอนนี้ดูสิมันแคบไปมากเลยอะ
แคบแต่น้ำสะอาดอยู่นะเฮ้ยทำไม
ใช่แล้ว
น้ำไหลขึ้นนะ
อันนั้นมันไหลลงหรือเปล่า
เอาทางนี้ทางทางเหนือ
น่าจะแหละเออ
อ๋อเออนอนี่ตะวันออกทางนี้เนาะเนาะ
อ่าตะวันออกไง
ทำไมฉันงงๆเหมือนฉันคิดว่าเออน้ำจะไหลไปทางนี้พอดูดูว่าเออ
<laughs> เชื่อน้ำขืนเธอมาอยู่ที่นี่เหรอ
คิดว่าน้ำขืน <laughs> นี่แหละ งงเลยทีเดียว ใช่ไงเมื่อก่อนอาณาน้องสีนวล
ตัวเล็ก
ตัวเล็กแล้วก็เด็กไง
ก็เลยแบบ น้ำมันก็เลยใหญ่
มันก็เลยรู้สึกแบบใหญ่มากแบบเนี้ยพอแบบเราโตมา
ไม่ใช่หรอกรู้สึกว่ารู้สึกว่าแบบเหมือนเขามาถมที่ดินแล้วมันก็แบบ
เออถมที่ดินมาถึงนั่นเลยขยายไง
ขยายขยายมาหรือเปล่าเออ
ดูสะพานก็รู้แล้วมันยาวมากเลย ใช่อันนี้ก็ไปไม่ได้
เฮ้ยมีคนโบกมือทักทายฮัลโหลเซฮัลโหล
Hello Say hello <laughs> โอเคฝั่งนี้ก็มาดู พระอาทิตย์ตกกัน
พระอาทิตย์ตกสวยมาก
ว้าว จุดเด่นของเมืองยางก็คือผ่านตรงนี้ไปจะเด่นมากนะ
ใช่ใช่
นะ เอาแล้วหลังจากพา <laughs> โอ้ย
หลังจากพาไปดูสิ่งเครียดเครียด
หลังจากพาไปดูสิ่งเออเครียดเหรอเครียดเออเครียดตาม
เครียด เครียดสิ เมื่อไหร่เมื่อไหร่จะเปิดอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ตอนนี้ก็พามากินของกินที่แบบว่าใครมาก็ต้องได้กินนะฮะ ว้าวฝั่งนี้คืออะไรอะฝั่งนี้ข้าวซอยเหรอ
เออนี่คือ
ก๋วยเตี๋ยว อู้หมาในใหญ่เต้
น้ำเงี้ยว ก๋วยเตี๋ยวน้ำเงี้ยวเหรอหมาหมูเนี่ย <laughs> นี่เขาเรียกหมาหมู
<laughs> ว้าวมี เค เอฟ ซี ป่ะ
เค เอฟ ซี เมืองยางค่ะ
เค เอฟ ซี เมืองยาง โอ้ปิ้งย่างร้อนๆนะคะ อืมเล็มหน้า
เมืองยาง มั่วอะไร
ฝั่งนู้นล่ะฝั่งนู้นคืออะไรอ่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ฝั่งนี้คืออะไรอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกนี่แหละ
ก๋วยเตี๋ยวน้ำตกอ๋อ อือต้องลองแล้วก๋วยเตี๋ยวน้ำตก
ลงสิ
ใช่เอา เออ
แป๊บนึงนะ
สีนวลนะ
น้ำมันยังไม่เดือดว่ะแป๊บนึงว่ะ
อ๋อน้ำยังไม่เดือดอ่ะ
แป๊บนึงนะคะ
ใจร้อนกว่าน้ำเออเอออันนี้คืออะไรนี่ ปลาปลาเผาเออปลาทรงเครื่องแล้วเฮ้ย
ผสมเครื่องนะ
ออกกำลังกายไหนบอกจะน่าสนไปเลย
ก็ชวนฉันมา อะไรก็ไม่รู้นะ
ชวนชื่อของกิน เพิ่มความอ้วนนะ
เฮ้ยทางไหนวะอุ้ย แล้วมันเรียนอะไรอะไรวะ
เออได้อยู่
มาตรฐานจริงๆปลอดภัยแน่นอน
ใช่ อันนั้นอันนั้นเออหน้าขี่อ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่เคยเล่นเลย
นี่เหรอ
ยุคสมัยเราไม่ได้เล่นเนาะ
อ๋ออย่างนี้แน่ๆอย่างนี้แน่ๆเหมือนเหมือนไม่รู้ไม่เคยเล่น
อ๋อออกกำลังกายมือ <laughs> ฝั่งนี้อ๋อ
เห็นเขามาตั้งไว้อย่างนี้แหละ
อันนี้หมุนหมุนขาเออเออเอว เออดีดีต้องต้องมาออกกำลังกายที่เนี่ยนะ
เฮ้ยทุกคนผอมแล้วดูสิ
<laughs> เออกางเกงใหญ่ไปเลยอ่ะ เออฝั่งนี้ อ้าวบ้านพี่สะใภ้มีอันไหนมันเนี่ย
โน
นี่เหรอ
นี่นี่นี่ไอ้ที่บิ๊กก้นอยู่ที่ไหนนะ
อ๋ออ๋ออ๋อเนี่ยเหรอเออบ้านพี่สะใภ้
จะไปดูหนุ่มแต่บอลไหม
มีไหน <laughs> เออไม่ไหนอีกแล้ว ไม่ใช่ ไม่ปฏิเสธเลย
เธอเนี่ยนะ ตอนสมัยเราไม่มีแบบ แบบนี้มาตั้งเนาะแต่ว่าที่ไทยอ่ะแบบมีเพราะว่าเขาเรียกสถานที่เขาเรียกอะไรไม่รู้อ่ะตีเออตีบันเมอร์เหรียญแล้วก็
เด็กเล่นนะ
เต้นแอโรบิกกันอะไรเงี้ยออกกำลังกายอ่ะที่ไปตอนที่ไปกรุงเทพนี่คือไปเล่นทุกเย็นทุกเย็นเลย
อ่า ใช่เหรอ
อืม
ที่นี่ไม่มีเนาะจะมี
อ่าไม่มี
แบบนี้ยังไม่ค่อยเห็นใครเล่นเลยอ่ะ
กล้องเธอนี่ฉันกลัวเลยนะมันเกินไป
มันดับอ่ะ
<laughs> ปิดปีเลย
เออพี่ปีไปดูหนุ่มไหม
ลองลองไปสิ
ลองลองลองแป๊บ เดี๋ยวฉันลงไว้เลย
เธอไม่ต้องมาหรอก
ใช่วิ่งวิ่งวิ่ง โอ้ เหนื่อย
เมื่อกี้พาไปสนามบินแล้วตอนนี้พามาสนามบอล
เอาสนาม
<laughs>
สนามฟุตบอล
สนามบินสนามบอลนะคะ
เฮ้ยฉันเวียนหัวเลยอะเรื่องเนี้ยมันที่ที่
<laughs>
ไหนอะ โอ้นี่เขาเตะบอลทุกเย็นเลยเหรอ
ทุกเย็น
เขาเขาแข่งใช่ไหม
มีแข่งแต่ว่านี่น่าจะแบบว่าเหมือน
มีแข่งอีกเป็นเมืองเป็นเมืองด้วยนะเนี่ย
เออใช่ใช่มีแข่ง มีแข่งนะคะ
โอ้เวียนหัว เล่นนี่
อืม
นี่นะคะก็จะมีหนุ่มมา
ไอ้ดูดูดูคนเสื้อเสื้อสีขาวนี่เออที่ที่จับบอลน่ะที่จับบอลอยู่น่ะ
อีกแล้วนะ
<laughs> ดูสิดูสิเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เป็นอะไรเป็นอะไรเสื้อขาวจองไว้เหรอเธอจองไว้เหรอ
ไม่ใช่เพราะว่าเป็นคนรู้จักเองคนเมืองยาง
โอ้ <laughs>
คนเมืองยาง
ชินวย
เพราะเป็นคนเมืองยางนะ อืม
โอเคไปกัน
อันนั้นก็คือ เขาเรียกอะไรนะ อันนั้นนะ คัดชิ้นลงอ่ะ
อ๋อ
แต่ตะก็
ตะกร้อตะกร้ออะไรทางเขาอะแต่ว่าอันนั้นเป็นห้องใช่ไหม
ไทยเซตะก็
เขาบอกห้องตะกร้อเนี่ย
เข้ากับห้องหมู <laughs> ห้องยังวะ
อันนี้นะเขาเล่นอะไรล่ะเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน เขาก็เล่นเล่นบอลกันนั่นแหละ
เขาเล่นหันไป
ฮะ
หันไปดิ เนี่ยเนี่ย เก่งนะเนี่ย เอาเขาเขิน <laughs> ไปละไปละ
เขาเขินเราเหรอ เฮ้ย เราเป็นผู้สาวนี่ไม่มีเขินบ่าวเลยนะเนี่ยว้าว
ไม่ด้านได้ไออุ่น
<laughs>
หยอกหยอกหยอกไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่เราแค่แบบอยากเข้ามาเห็นเฉยๆเข้าอ่ะ
เขาเรียกว่าต้องมั่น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 ใจหน่อย
มันมัน อ่ะ
อันนี้เขาเรียกว่า เจ้าไต่อะ
เจ้าต่ายก็คืออนุสาวรีย์อนุสาวรีย์
เออนะคะ
เนี่ยเราเรามาสั่งอันข้าวเหลืองอ่ะ
ข้าวเหลืองที่พี่ใส่สั่งเหรอ
ไม่สั่งหรอจะจะซื้อไปฝากคือไปเอา อ๋อ
เอาเลยเอาเลย
ข้าวเหลืองข้าวเหลือง
ห้าบาทค่ะ
เฮ้ยนี่ข้าวขาว
ข้าวขาวไหน
นี่ไงข้าวขาวข้าวเหนียวเรา
อืม ถ้าแบบเอ่อ
อู้นี่ข้าวเหลืองนี่ขายจื้อหือมัว หอยแย่นอ๋อ
ห้าบาทหกบาทประมาณหกบาทนี่แหละถ้าตีเป็นเงิน
ถ้าแย่นน่ะถ้าแย่นรู้สึกถูกมากเลยแต่ว่า
ย่านังรู้สึกถูก
มันไม่ถูกอ่ะมันแพงอย่างเดียว
ไปกินผักกะเพราดูสิเธอจะรู้สึก
ทำไม เท่าไหร่
สิบห้าเยน สิบห้าหยวนก็เจ็ดสิบห้าบาทอะ
อันเขาขายจื้อนะ เค เอฟ ซี นะ
เค เอฟ ซี
เค เอฟ ซี ได้ป่ะอะไร
เค เอฟ ซี ขายเสือป้อนเกลือ
เออป้าเสือ สองสอง
สองชิ้นห้าหยวน สองชิ้นห้าหยวนสองชิ้นยี่ห้าบาทนะคะ
น้ำเขาเชียงโฟงเอ้ย
เฮ้ยฮะ
ว่าใครเรียนอะไรเนี่ยเนี่ย
นี่เหรอ
เอาวันนั้นสอง
เอาเลย
สองชิ้น หอมหอมอุ่นๆมากเลยเขาเพิ่งมาขายเนาะเวลานี้ตอน
เขาเขาก็แบบนึ่งแบบสดๆแบบเนี้ยร้อนๆแบบนี้มาขายไง
ก๋วยเตี๋ยวอะไรอ่ะน้ำพดแล้วอ่ะ
ไก่พวง
ไก่พดแล้วรอรอ มีเส้นเล็กเส้นใหญ่กะ อ๋อเส้นเล็กเองอ๋อ นี่คนก็เริ่มเยอะ คนก็เริ่มมากันฝั่งนู้นเราเคยมาซื้ออนาข้าวฟืนละ
มังกรหก ใช่ไหมมังกรอะไรเหรอ
<laughs> เส้นหมี่เล็กอีกเองเส้นเล็ก
เหรอ
มังกรนี่คือเป็นอันเองมั้ง ชื่อ พอแบบเย็นมาก็จะมีแบบขายสี่เจ้านี้เลยเนาะ อันอ่าอันนี้คือสี่เจ้าแล้วก็จะมีก๋วยเตี๋ยวอ่าแบบเชียงตุงอ่ะทุกคนแล้วก็อีกอย่างก็ฝั่งนี้ก็คือข้าวเหลืองข้าวซอย อ่าข้าวซอยน้ำเงี้ยวนั่นเองแล้วก็ฝั่งนี้คือข้าวเหลืองแล้วก็ ข้าวเส้นอะไรแบบเนี้ยเนาะ ฝั่งนี้ไส้กรอกอีสานฝั่งนี้ก๋วยเตี๋ยวน้ำตก นะคะ เราก๋วยเตี๋ยวน้ำตก อืมปรุงให้เลย
อ่ามันตึกนั่นน่ะ
เอาเจเจ
อืม
เอาเจเจเอาเจเจ เกลือปะ พริก
ใส่กาก็เนี้ยเนาะ
นะ
เออ
ผู้บ่าวขาย ผู้บ่าวขายผักชี เชีย เอ้ยฉันไม่เคยเห็นนะเนี่ย ปลาที่กะขายอ่ะพวกอะ ปลาที่กะขายอ่ะ อ๋อผักชีนะฮะ เออ <laughs> โอเค นี่ ซื้อข้าวเหลืองมาฝาก มี เค เอฟ ซี เมืองยางด้วยเนี่ย เห็นไหมเออ ไอ้ใจรถกะไร อุ้ยเข้าไปทางในแล้วกัน มี เคเอฟ
มีแค่
ซี ด้วยจริง ที่เมืองยางมี เค เอฟ ซี แต่ว่าไม่มีน้ำจิ้มแบบ เค เอฟ ซี นะ
อร่อยหรือเปล่า
อร่อย ก็ลองชิมดูสิ ใครจะไปรู้ ไม่ได้กินมาเกือบปีกว่าสองปีแล้วนะ
ข้าวเหลืองเหรอ
จะจำไม่ได้แล้ว
ข้าวเหลืองเหรอ
ใช่
เชียงตุงมีไหม เค เอฟ ซี
มีสิ เชียงตุงนี่มีเกือบ
เหรอ
เยอะเลย พิซซ่า
แหละรสชาติไม่อร่อย
อะไร อะไรโยไอ้ใจแล้ว ใจอยู่ไหนฮะนะ
อืม
ไม่อยู่หรอ
อะไรหมก
นี่เมื่อกี้ที่เราไปซื้อของเนี่ย มันก็เหมือน เอ้ย เหมือนถนนคนเดินนะ <laughs> เพราะว่ามันมีของกินเต็มเลยอะเนาะ
ที่ไหน
ก็ที่นู่นอะดิเจ้าไต่อันเดียวเขาก็ซื้อเหมือนเจ้าเหมือนซื้อนะ
คนลายวะ
หลายเออเอาดู ปิ้งย่างก็มี
เหรอ
ใช่
เค เอฟ ซี ชิ้นละเท่าไหร่
สองชิ้นเนี่ย ห้า ห้าหยวน
ห้าอย่าง
ห้าหยวนไง ห้าหยวน
ก็ได้อยู่นะ ไปซื้ออีกไหม
ก็ชิมดูก่อนไหม ก่อนที่จะไปซื้ออีกอ่ะ นี่
แต่ข้างนอกมันน่ากินอยู่เดี๋ยวถ้ากินจะอร่อยไหม
ได้นะ แต่กรอบมากอะ เนี่ยน้องสิงห์ก็มาส่งแล้วก็กลับไปแล้วนะคะไม่มีใครเฝ้าบ้าน อีกอย่างก็วันนี้ได้เห็นจุด จริงๆอ่ะจุดเด่นของเมืองยางอ่ะมันอยู่ทั้งนอกเวียงซะมากกว่านะเพราะว่าในเมืองเนี่ยมันคือแบบเมืองมันเล็กๆไงไม่ใหญ่เท่าเชียงตุงนะคะก็เลยไม่มีอะไรมากเนาะ อันนี้แหละ ก็วันนี้พาทัวร์ในเมืองยางนะคะทุกคน บรรยากาศก็จะได้เพียงเท่านี้นะคะ
น้ำจิ้มมันอร่อยไหม
อร่อย อืมอร่อยหอมมากเลย เค เอฟ ซี อร่อยนะ แต่ว่าลองกิน
อ๋อมันเป็นน้ำจิ้มมะขาม
มะขาม
อืม
เอาของก่อน
อืม อืมอร่อย
จริงไหม
เจ้าไต่ อนุสาวรีย์
สวัสดีมองอย่าง
อนุสาวรีย์เมืองยาง
ตรงกลางนั่นเหรอ
ไม่ได้เข้มข้นมากแบบอืม อร่อยอยู่นะ กินได้อยู่
เอาได้อยู่
อร่อยอยู่
ก๋วยเตี๋ยวอะไร
เดี๋ยวน้ำตก โอเค
ทำไมสีมันไม่เข้มข้นเลย
ใช่ไม่เข้มข้นเท่าไหร่ไง
มันไม่มีตับ
หกแย่นอันนี้หกแย่น
โหย่านเหรอ
อืม
เพราะเนี่ย ตกเงินมันก็จะทำแพง
น้องแพงอยู่นะ แพงมากเลยอ่ะเนาะ เกือบเกือบสองเหงอ่ะ
หืม
เกือบสองเหงจ้ะ
เมื่อก่อน
แพงสองเหียน สองเหียนหนานะ
สิบยันสามเหงแปดเน่
อ๋อ
โอเคนะคะก็สำหรับคลิปนี้จะขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วนะคะ
กินนะกินขนมตามกินก็พอแล้ว
เจอกันใหม่ใน อีพี หน้านะคะกดไลค์กดแชร์ให้น้องด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ
ฮะ
แค่กินยาใจลง
สวัสดีค่ะขอบคุณที่รับชมมาถึงตอนจบนะ
ฮะ
อืม
กินนะ